ทิสติก
แอปตัดปัญญาอ่อน โอเค หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
เอาละ
นี้
เออ เปิดคลิปดิ
แอม ก็ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าที่เหมือนกับว่ามันเที่ยงแล้ว
กูว่าเที่ยงละ
ที่บ่ายนานแล้วเลยโง่เว้ย
อย่าง อย่างแรกก็วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านเอ่ออะไรก็ไม่รู้คิดไม่ออก
เออผมคิดไม่ออก มึงคิดออกไหมไอ้ creeper หัวควย
ตัวอีมีเลือดด้วยเหรอวะ
ฮะไหนเก้าอี้ไม่เลือด ไม่น่ามีนะ
ตัวอีไม่มี
มันมีเลือดอยู่สามพัน
แต่กูตีไม่ได้
จริงเหรอ
คือเหี้ยอะไร
เออเก้าอี้ไม่มีเลือดว่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเล่น Minecraft กันนะครับ ซึ่งมีแขกรับเชิญมาสองตัว ซึ่งกูไม่ได้ขอมาอีกแล้ว
คือกูไม่ช่วยกูไม่ได้ทำหรอก
เย
ไม่เกี่ยว
้ โอ้ยลุกไม่ได้ ไปไปไป หนักแต่ละอย่าง
ปัญญา ปัญญาอ่อน
ผมขอไอเดียสร้างนะครับ หรือว่าผมจะไปเอา
อาทิ
ไอเซเว่นอีเลฟเว่นต่อ
six seven
โอเค
โอ้
อ่ะพูดปีเรื่องแสง
เออเออ อ่ะอ่ะ รอบนี้กูขอดีๆ คือ มึงช่วยแยกกันสร้างได้ไหม
กูจะไปทำประตูเมเทอร์ต่อแล้ว
โอเค
แม่งประตูเมเทอร์กูน่าเกลียดนะ
หัวหน้าตัวนี้กูจองห้ามเอา
ไอ้บูม
กูจองกูจอง
มึงช่วยหน่อยแล้วบูมทำลายประตูเมเทอร์หน่อยดิ
อะไร
มันดูน่าเกลียดเกิน
ทำลายตัวเถอะ
ใช่ทำลายทำลายทุกอย่างเลย
ทำลายทำลาย แต่ทำลายนะ
น่า ใช่ทุกอย่างเลย
กูว่าก็ดูดีอยู่นะเพื่อน
ใครไม่ทำเอทีอะไรเมเทอร์ไว้เฮีย ลูกมึงไหนทำวะ
<laughs>
มึงว่างเหรอ
กูไล่มันก่อนแป๊บนึง
What the fuck ทำไมมันแหลกจังวะ
โอเคไม่ได้ไม่ได้
เย่ขู่ไม่ได้แล้วเหรอฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรไม่ได้แล้วฮ่า
ถ้าไม่มีปัญหาได้มากหรอกที่อยากรู้น้ำยาพวกนี้มี
สร้างเซเว่น สร้างเซเว่นต่อ ดีดี
น้ำยาอะไรวะ
ไม่รู้เฮ้ยพวกมึงช่วยเลิกกวนกันได้ไหมแล้วก็ไปหาของสร้างกันเถอะ ออกไปจากกู กูจะสร้าง ออกไป
น้ำยาอะไรทำให้ดูน้ำยาอะไร
มึงกวนปัดกวน
มึงกลัวประสาท มึงว่าเซเว่นหน้าตาเป็นไง
เซเว่นหน้าตาเหมือนร้านเซเว่นหน้าตาสีขาว
เหมือนขี้
สีขาว
น้ำปะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมกูลืม
แล้วก็ใส่บอกว่า
กูลืมกูลืมเพื่อนกูลืมกูลืมกูลืมว่ากูถ่ายคลิปอยู่
บินได้ผมบินได้เลยผมเด็กบินขึ้นท้องฟ้าได้
อะไรวะนี่มึงได้ทำอะไร
บินแบบบิน
คือทั้งคลิปมึงจะบินอย่างเดียวหรือไงนี่เงี้ยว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 หัวหน้า
อืม
น่าเปลี่ยนสกิน
ใจใหญ่แล้วกูว่าแม่งน่าจะจริงมึงเปลี่ยนในเกมก็ได้ใช่เหรอหัวหน้าเอาเกมใหม่
กูใช่มันนะ
ไม่คือ
โง่นะ
มีธุระนิดหน่อย
คืออะไรหัวหน้าไปขี้เหรอ
แม่งสิ
ที่ที่เดียวกันน่ะ
แม่เป็นเกย์
ใครบอกวะ
ที่หอยมันจะรู้กินอะไร
สร้าง หรือกูสร้างเหี้ยของกูเนี่ย
หอยจะรู้กินอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อไปประโยชน์
เออเออได้อยู่ได้อยู่หัวหน้าทำเหี้ยอะไรอะไอ้ป้อนขอดูหน่อยอยู่อยู่สร้างอะไรนี่อยู่สร้างอะไรนี่
ด้วย ไม่รู้เด็กเขาก็อควาเรียมมั้ง
โอ้โหคอเรียมแต่ละคนแม่งโอ้ยจะไปรอดเหรอวะ
ทุบหินไม่ได้โอเคดีอควาเรียมมาบูม
อควาเรียม
อืม
ไม่เอาไอเดียจากไหนวะ
จะเป็นไง แอ็กซ์ลอนโต
อืมเออเออก็ได้ก็ได้ขอให้มันดูดูดีกัน
อืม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 อ๋อมึงไม่ใส่โวดี
คือเอาจริงๆโวดิตอะกูพยายามใส่เว้ยแต่มันใส่ไม่ได้ <laughs> เกมเกมมันกาก
แล้วมึงช่วยอะไรกูหน่อย
อะไรอะ
มาขุดตรงนี้
ขุดขุดที่อะไรอีกแล้วเหรอ
แต่
อะไรล่ะให้ขุดอะไร
ตรงนี้วางสำรวจ
กี่บล็อกกี่บล็อกกี่บล็อก
ก็ทั้งโซนนี้เลย
เออเอาถึงข้างล่างเลยเนาะตรงเนี้ยเหรอเออเออเออเดี๋ยวกูไป
ใช่ ไหนดิมึงทำ
เดี๋ยวกูไปวางให้เดี๋ยวกูไปวางให้
เขาดูไหนอยดิมึงทำอะไร
ลิงกังกุยดีกุยดีไอ้ป้อม
อ๋อมันไม่ใช่วนดีวนใช้กระดาษไอ้เที่ยงโง่ไม่
มึง มึงมาดู มึงมาดู
ไม่ใช่กระดาษของต้นไม้
ไอ้หงหน้าดิแม่งโคตรเชี่ยเลยไอ้หง
นะมันชื่ออะไรเอากระดาษปูต้นไม้อ่ะ
อ่ะได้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 
คือ คุณ เดี๋ยวกูแก้เนี่ยโอเค กูทำอะไรดีวะ
แกละแกละ
โอเค
ฮะ
ไม่ก็ไม่กูไม่เหียนเถอะวะ
ว่า อะไรล่ะป้อนแม่งวันนี้กูจะไม่ได้สร้างแล้วแม่งนั่งบินไปบินมาอยู่อยู่นั่นกันเลย
โอเค หัวหน้าเป็นไง
ยังไงนะเอาควาเรียมมึงน่าสนใจมากเลยป้อน
กูกำลังสร้าง
มั้ง มั้ง
กูทำให้มันดี หัวหน้านิสัยไม่ดี
หัวหน้าคือมึงมาสร้างชื่ออะไรตรงนี้เนี่ย
ทำเหี้ยอะไรนี่หัวหน้าปัญญาอ่อนเลย
เออแค่ไปคือไอ้บ้านไอ้ป้อนอ่ะ
ไร้สาระแบบผมนะ
บ้านบ้านไอ้ป้อนอ่ะกูว่ากูจะย้ายแบบอยู่เว้ยแต่ว่ากูขี้เกียจ
จะย้ายตัว
กูเลยกูย้ายที่ของไอ้ป้อนอยู่เว้ยแต่ว่ามันกูไม่รู้กูกูไม่รู้กูย้ายไปที่ไหนกูกูขี้เกียจคือไอ้ไอ้ของมือเนี่ยคือว่า
อืมอ๋อ
มันมันมันอยู่ตรงกลางเกินไปเว้ยมันมันมันแปลกๆส่วนส่วนของหัวหน้าแม่งมันมีตรงที่จะที่แยะมึงมาสร้างรังผึ้งเฮียตรงนี้เนี่ย
พูดตกใจ
มันน่ารักดีมันจะได้เหมาะไง
อย่าเอา
มึงมาสร้างเฮียตรงนี้ตรงอื่นมีเยอะแยะไม่ยอมห้าง
ทำไมวะ
หัวหน้าปัญญา
กูจะกูกูจะถอดแบบเซเว่นเป็นเซเว่นแถวบ้าน
สร้างห้องน้ำดิ
ที่ห้องน้ำโบเซเว่นที่ห้องน้ำมาดี
เซเว่นเทศเซเว่นเทศบาล
เทศบาลดีบูมที่ห้องน้ำ
อ้าวบอกจุดพิกัดตัวเองนี่หว่า
อะไรวะ
มีคนบอกพิกัดตัวเอง
งั้นมันเคยไปเซเว่นตรงตรงเทศบาลดีกูเคยพาไป
ไม่ ก็ก็เทศบาลมีหลายที่ไปละไม่ได้มีแค่ที่เดียว
มีที่น้อง
ฮะกูเออเออกูไม่รู้
เยนลี่มีมองสุ
เทศบาลไม่ได้มีที่เดียวนะมีหลายที่อยู่
เขาก็สิหาเทศบาลเบิดนั่นล่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ย
เฮนรี่เมืองสุรินทร์
มึงไม่ได้มึงไม่คิดเลยว่า
Big guy big guy be big guy big guy
มันมัน จะมี เซเว่นสักที่หนึ่งที่มันอยู่แถว
ปอนบอก big guy cancel K ปอนบอก big guy cancel K big guy big guy big big guy big guy ปอนบอก big guy cancel K ปอนบอก big guy cancel K big guy big
บูม
อะไร
ตัดต่อไว้ไหม
กูกูยังปัญญาอ่อนอยู่เลย ฟังฟังหัวหน้าร้องเพลงแล้วรู้สึกปัญญาอ่อน
Big guy
ไอ้มึง
Big guy
นิกา นิกา
อะไร
นิกาไอ้เหี้ย
Big guy กูว่าคลิปนี้แม่งสั้นชัวร์
ไม่ไหวเหี้ยแม่ง
ใช่จะเหมาะเหมาะที่จะตัดง่ายสำหรับมึง
เอากุมารทอง
สั้น
ด้วย
คลิปนี้แม่งสั้นชัวร์เลย
อ๋อมึงก็ทำไมต้องสั้นอ่ะบูมมันก็มันก็มีอะไรไฮไลท์เยอะอยู่
กูกูเชื่อเลยแม่งสั้นแม่งแต่แต่ละอย่างที่มันพูดกันมาคือแม่งไม่ได้อยู่ในคลิปแน่นอนเว้ย
เย็นดูเย็นเนี่ย โอ้
ไม่ใช่ไอ้ช็อต
ย
ไอ้ช็อตนี้คือมันจะไม่อยู่ในคลิปแน่นอนเว้ย มันเป็นเรื่องที่ปัญญาอ่อนมากๆ What the fuck ฮะเนี่ยอะไร อ๋อ
สีดำเป็นไงบ้างสีดำ
แล้วยุ่งไรลาบราดอร์สีทอง
อยากยุ่งอ่ะอยากกูอยากยุ่งอ่ะเอาไงอยากยุ่งอ่ะอยากยุ่ง
อ๋อแปลว่าชอบสาระแนสินะลาบราดอร์ทอง
ขอ ซื้อหน่อยได้ไหม ฮะเสือกอะไรไหมขอเสือกหน่อย
อ๋อ
ใครสอเสือกันนะ
ขอเสือกก่อน อยากเสือก
มีทำยังไงวะ ไม่บอก
กูขอให้คนอังกฤษคนนั้นมาด่ามึงจนกว่ามึงจะแบบร้องไห้
กูก็ไม่รู้แบบว่ากูกูอยู่เฉยๆคือกูยังไม่ตอบอะไรอยู่ดีกูด่าโง่อะคืออะไรไม่รู้เลย
เอ่อแค่ส่วนตัว
ตั้งแต่มึงเอ่อใช้ใช้อีโมจิตัวนั้นกับมันละ
แค่แค่ส่วนตัวฮะ
อยากอยากกูอยู่ กูไม่ทำอะไรกูโดนด่าแล้ว
มันมันมันน่าจะแค้นแต่รอบ
ใช่ตั้งแต่มึงใช้แสดงความคิดเห็นเป็นรูปอีโมจิขี้ใส่มันนะ
มันคงจะแค้นตั้งแต่รอบที่แล้ว
กูอยู่ไม่ไม่ด่าแม่กูเหี้ย กูผิดอะไรอ่ะกู เนี่ยอะไรดีนะมึง
เออมึงถามว่ามึง มึงมึงถามว่ามึงผิดอะไรเดี๋ยวกูจะลองไปแคปภาพตอนที่มึงไปคุยกับมันส่วนตัว
กูก็ไม่อ๋อกูกูล้อเลียนมันมันเลยมันเลยแบน
<laughs>
กูมันล้อเลียนกูก่อนกูล้อเลียนกลับเฮียมันก็แบน
มันน่าจะแค้น แล้วมันมันมันน่ามันน่าจะแค้นแขนแค้นแขนแขน
สัตว์เฮียแม่ง กูไม่ได้อยู่เฉยไม่กูโดนแบน
มันมันแค้นแขนแค้นแขนแขนเว้ย
กูเฉยอะไร กูอยู่เฉยกูก็โดนด่าแหละ กูไม่ตอบไปกูแบบโดนด่าโง่อะ กูก็รู้สึกว่าโดนฝรั่งด่าโง่ ใช่ไหมเฉย
ฮ่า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 
แกไม่ไปด่าแม่กู
ฮ่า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 
โอ้สีดำสีดำทำอะไรสีดำ
เสือกลาบราดอร์
ขอซอเสียหน่อย
ว่าทำไมเซเว่นกูมันดูแตกต่างจากรอบที่แล้วจังวะ
อย่ายุ่ง
วันหน้ามึงสร้างอะไรมึงจะสร้างกองทัพพึ่งเหรอ
ฮะ
ว่าแน่เลยมันมันสร้างกองทัพพึ่ง
เข้า มา มาเข้าโครงการอันนี้กันเถอะคนละครึ่ง
อืม
กูไม่มีแอป
ฮะ
ทำไม
เดี๋ยว what the fuck อะไรนี่
กูไม่มีแอปคนละครึ่งกูไม่สมัครกูไม่สมัครเลย แล้วเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยมันอ๋อมันมันปิดมันปิดมันค้าง
ไม่มันมันไม่เข้าถ้าว่ามันเล็กเกิน
วัด
อ่าเสียเสร็จละเดี๋ยวไปหานะว่า โอ้ยแล็กแล็กแล็กมาก ยังไงป้อนยังไง ทำที่อะไรเนี่ย
เขาเจาะรูไว้อยู่อะ
มึงจะทำอะไร
เจาะรูอะเจาะรูข้างล่างสุดเลย
จะรู้
อืมเจาะรูไว้อยู่
คือยังไงวะ ตรงไหนตรงไหนป้อนว้าว
ตอนแรกบูมข้างล่างสุดเลย
ไอ้ป้อนมึงก็ เลิกเกินนะ
เอาเลยบูม
ล่างสุดเลย
ใช่
โอ้ย กูขอไอ้ตรงนี้แข่งกัน ถ้ามันลึกสุดเดี๋ยวกูจะวางวางของกันไม่ได้ ยังไงต่อตรงไหนตรงไหน
อืม
ตรงไหน
ตรงล่างสุดตรงตรงนี้
มึงจะกอกมึงจะกวนกูมึงก็ช่วยคิดหน่อยนะว่ามึงทำได้ไหม
วีวี วี โอ้ เชี่ยแม่ง เชี่ยแม่งน่ากลัวเนี่ย
อืม
ดูน่ากลัวนี่
แล้ว
น่ากลัวไอ้มึง
จริงเหรอ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าถ้ากูทำเงี้ย
อืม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 ไอ้บอมไอ้เชี่ย แม่ทำแบบนี้
ฮ่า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 